สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรสมุนไพรใบกัญชานะครับสุดยอดครับร้านนี้ใส่ใบกัญชาในก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับแล้วก็ยังจะมีเมนูอื่นๆอีกนะครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีผัดไทยผัดไทยที่นี่ขึ้นชื่อมากครับ แล้วก็ยังมีหากินยากครับขนมผักกาดนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในร้านครับ สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมขนนเนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ปากซอย ซอยนี้มีชื่อไหม เอ่อ รักปากซอยนะก็จะมีชื่อร้านเขาเนี่ยตะวันดา ซอยตะวันดานี่เรามั้งนี่นะครับ สุดยอดครับ ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นสูตรสมุนไพรใบกัญชา วันนี้ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ใบกัญชาครับนี่เข้าไปในซอยนี้นะครับ สัก ร้อยสองร้อยเมตรข้างในก็มีป้ายโชว์หน้าร้านอยู่ไม่ไกลสักร้อยเมตรนี่นะครับ ง่ายๆครับ ก๋วยเตี๋ยวสูตรใบกัญชา เนี่ยเดี๋ยวผมจะ แนะนำเส้นทางของการไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว อ่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสมุนไพรสูตรใบกัญชานะครับ เริ่มต้นจากคนที่มาจากถนนตลิ่งชันสุพรรณเดี๋ยวนี้เขาเรียกถนนแล้วนะ ที่มาจากบรมราชชนนีแล้วก็เลี้ยวขวามาบางบัวทองเนี่ย เมื่อก่อนเรียกว่าตลิ่งชันสุพรรณเดี๋ยวนี้เรียกว่าอะไรเอ่อเรียกว่าราชพฤกษ์หรือว่า ถนนราชพฤกษ์หรือถนนอะไรวะ จำไม่ได้ละเอาเป็นว่าอ่า ถ้าแถวบางใหญ่ซิตี้ว่างั้นแถวแถวพระปิ่นสามคุณมุ่งหน้าจากอ่า ถนนบรมราชชนนีหรือว่าบางแควิ่งมาบางบัวทองนั่นแหละก่อนที่จะถึง พระปิ่นสามก็จะมีซอยเข้าเรียกว่าซอยวัดส้มเกี้ยง ซอยวัดส้มเกี้ยงล่างนะครับวัดส้มเกี้ยงล่างหรือวัดส้มเกี้ยงใต้นะก็เข้ามาในซอยนี้หรือถ้ายากก็เข้ามาในซอยกันตนา เข้ามาทางซอยกันตนา ก็วิ่งมาจนถึงคลองวาปาข้างหน้านี้จะเป็นแยกคลองวาปาแล้ว ถ้าคุณมาจาก ซอยกันตนา มาจนถึงวัดอเนกก็จะถึงคลองวาปาเหมือนกันแล้วคุณก็เลี้ยวขวาแล้วก็จะมาบรรจบกับแยกข้างหน้านี้อ่าแยกข้างหน้านี้ถ้ามาจากวัดอเนกนะครับแต่ถ้ามาจากวัดส้มเกี้ยงก็วิ่งตรงผ่านคลองวาปาแล้วก็ตรงเข้าไป ผ่านตลาดชุมพลพาณิชย์ไปเลยอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินทางละ เดี๋ยวจะให้ดูภาพอ่าผ่านตลาดชุมพลไหมนะครับอันนี้ บริเวณที่ผมวิ่งนี้คือซอย อ่า ซอยวัดส้มเกี้ยงล่างหรือซอยที่ก่อนถึงพระปิ่นสามนะก่อนถึงพระปิ่นสาม ในซอยนี้มีวัดเยอะมีวัดส้มเกี้ยง ก็อยู่ปากซอยแล้วก็จะมาวัดบางโพแล้วก็มาวัดวัดหลังบางอืม สุดท้ายก็มาถึงวัดอเนกเหมือนกันนี่แหละ ถ้าปลายทางเส้นนี้จะไปถึงว่าวัดต้นเชือกอ่าถ้าใครถึงวัดต้นเชือกแสดงว่าเลยละอ่าตรงนี้ผ่านแยกนะครับแยก แยกริมคลองประปา อ่าตรงนี้เป็นซ้ายมือสายเหลืองๆนี่เป็นตลาดชุมพลพาณิชย์ อ่าวิ่งไปเรื่อยครับ จากตรงนี้ไปอีกสัก สี่ร้อยห้าร้อย เมตรนะครับจากตรงนี้ไปอีกสัก สี่ร้อยห้าร้อย เมตรก็จะถึงปากซอยเข้าไอ้เจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวใส่ใบกัญชาเนี่ย ผ่านมาหน่อยขวามือหลังคาสีน้ำเงินไม่รู้หน้าจอจะเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยใช้ได้ร้านนี้ครับเดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวร้านนี้ใช้ได้อยู่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอร่อย แล้วก็จะมีอาหารตามสั่งต้มยำแล้วก็จะมีอะไรส้มตำด้วยส้มตำ ร้านนี้อร่อยครับเดี๋ยววันนี้แนะนำร้านนี้ก่อน ซอยนี้ของกินเยอะ อันนี้ข้ามคลองกำนันคลองเจริญสุขไม่ใช่คลองกำนันจิตคลองเจริญสุขข้ามคลองมา ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เมตร นี่ครับ ถึงแล้วปากซอย ซอยตะวันนา ไม่แน่ใจว่าชื่อซอยหรือว่าชื่อชื่อร้านเขานะร้านเขานะเป็นร้านตะวันนาร้านเขาจะเปิดเป็นบริษัทด้วยหรือไงเนี่ย นะ จะเห็นป้ายโฆษณาหน้าหน้าปากซอยเลยเนี่ยนี่เดี๋ยวดูนะสีส้มๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่ติดหน้าปากซอยใหญ่ๆเลยนี่ เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งครับอีกประมาณสักห้าสิบเมตรข้างหน้าถึงร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ผ่านห้องเช่าไปหน่อยเดียวนะนี่ก็จอดรถแถวนี้ได้แล้ว นี่ครับเราจะเห็นป้ายโฆษณาหน้าร้าน ก๋วยเตี๋ยวใบกัญชานี่คือร้านก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นสูตรใบกัญชาไปแล้วเข้าไปในร้านกัน นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ดูชามเทียบกับมือ อย่างใหญ่ อย่างใหญ่เลย บรรยากาศร้านก็น่าทานอยู่นะครับเนี่ย อันนี้เขาเปิดจากในบ้านเขาเอง อืม อยู่ในซอย วัดส้มเกี้ยง วัดส้มเกี้ยงทางใต้นะไม่ใช่วัดส้มเกี้ยงเหนือเข้ามาในซอย เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านว่าอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นใบกัญชา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นใบกัญชาใครสนใจมานะครับ เลยคลองวาปามามองขวามือเลย เข้าวัดส้มเกลี้ยงหรือเข้าทางซอยกันตนาก็ได้ แล้วก็มาถึงคลองวาปาแล้วก็หาทางมาบรรจบกันให้เจอตรงแถวตลาด ชุมพลพาณิชย์ พอถึงตลาดชุมพลพาณิชย์ก็เลี้ยวผ่านหน้าตลาดมาครับ จะเป็น ซอยน้อยๆเข้ามาก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นใบกัญชา มีขนมโบราณโบราณเลยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ มีผัดไทยผัดไทยทะเล มีขนมผักกาดด้วยนะ นี่ครับอันนี้หากินยากขนมผักกาด โอ้ย มีพริกผัด พริกป่นผัด น้ำส้มพริกดองเลยอันนี้ ซอสพริกกินกับน้ำอันนี้ แปลกหูแปลกตา เดี๋ยวชิมให้ดู อือหืออ้าวแว่นหลุด อึ๊บ ดูช้อน เป็นสีทองเลยนะเป็นสแตนเลสชุบสีทองเลยเจ๋งแง่ ร้านนี้ ชามเขาเป็นชามไม้โอ้อย่างเยอะ อย่างเยอะ เฮ้ยกลิ่นหอมอยู่ อือ เสียดายกล้องผมไม่สามารถบันทึกกลิ่นได้ กลิ่นเครื่องเทศฉุนอะ เอาลมแบบ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเครื่องเทศเยอะๆหมูตุ๋นเครื่องเทศเยอะๆ อันนี้หมูตุ๋นหรือเนื้อตุ๋น น่าจะเป็นเนื้อ เขาบอกว่าเนื้อเนี่ยให้กินกับ ซอสมะเขือเทศ ขอโทษซอสพริก ซอสพริกปรุงรสของเขาเนี่ย ลักษณะคล้ายกับ น้ำจิ้มหอยทอดอะ อารมณ์เหมือนน้ำจิ้มหอยทอดแต่เปรี้ยวกว่าเผ็ดกว่า เฮ้ยอร่อยว่ะ เฮ้ยเนื้อตุ๋น กินกับน้ำจิ้มมามันน้ำจิ้มหอยทอดอ่ะจะใส่เอาเหมือนเอาซอสพริกมาบิน มาใส่พริกดอง เข้าไปเพิ่มนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึงมันมันไม่เปรี้ยวอย่างเดียวมันเค็มด้วย อร่อย แต่เจ้าน้ำซุปเขาเนี่ย โทนทางด้านเค็ม รสชาติค่อนข้างออกสไตล์เค็ม อื้อหือ ลูกชิ้น อืมใช้ได้ใช้ได้
ขนมผักกาดค่ะ
เดี๋ยวจะดูของลูกชายขนมผักกาด หากินยากนะเนี่ยขนมผักกาด ช้อน ช้อนเขาเป็นช้อน ช้อนทองแดงเลยนะ ผมว่าบ้านนี้เขาน่าจะมีเครื่องครัว แบบสไตล์โบราณโบราณเยอะนะดูลักษณะแล้ว
ไม่ใช่เยอะไม่เท่าบ้านพ่อหรอก
ดูร้านนี้เรตติ้งดีครับมีสั่งออนไลน์ด้วยนะ มี ไลน์ แมน มี GrabFood มารอบ่อยมากเลยไม่ขาดสาย เฮ้ยผมใส่ พริกป่นผัด พริกป่นผัดน้ำพริกเผาอะ รสชาติดีขึ้นเยอะเลยรสชาติดีขึ้นเยอะมากแต่เผ็ดมาก โอ้เต้นจัดเอาเนื้อเหงื่อเลย เชิญชวนครับน่ากินมา คุ้มค่าน้ำมันที่มาฝีมือดี ดูชาม เนี่ย สูงกว่าฝ่ามือเหี้ยชามครับ ชามไม้ ร้านนี้ครับ ลูกค้ามานั่งไม่ค่อยเยอะ ผมแนะนำมากลางวันซอยนี้มันหายากอยู่ หายาก ผมจะปักหมุดปักหมุดใน YouTube ให้
ออเดอร์ให้หน่อยนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวกับ
ร้อน ร้อนทั้งน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนทั้ง อากาศ แล้วดูนี่เดี๋ยวจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม อืม อือหือ แจ่มว่ะ ไม่เคยคิดว่า เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น กินกับน้ำจิ้มหอยทอดอร่อย เพิ่งเคยรู้ มาแนวใหม่ก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น ให้น้ำจิ้มมาด้วย ดูถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้มก็เป็นไม้ ให้มาเป็นไม้เลย อือหือ ให้หลายชิ้นด้วย เกือบสิบชิ้นอ่ะเกินหกเจ็ดชิ้นอ่ะ ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยไม่มีเมนูไม่มีราคาติดยังไม่มีเดี๋ยวดู ว่าราคาเท่าไหร่
อ่ะปรุงอาหารเพื่อสุขภาพ
นี่การันตีนะครับนี่ฝีมือของเขา
อันนี้
ได้รับรางวัล ประเภทอาหารไทยอันดับอะไรเนี่ย อันดับ อันดับหนึ่งของประเทศแล้วเนี่ย อึ๊บอึ๊บ อันดับหนึ่งของประเทศ ผัดไทยชาววังตะวันนา อันนี้ใบการันตีที่จะบอกว่าเขา จำหน่ายผลิตภัณฑ์แบบกัญชา อร่อยอร่อยอร่อยเพราะกัญชาแน่เลย โอเคขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบาย มีของเก่าด้วยของเก่า